จากคำกล่าวที่ว่า ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ ซึ่งทุกวันนี้ยังถูกนำมาใช้อยู่ตลอด แล้วทำไมผลตอบแทนของชาวนาถึงไม่ดีเท่าที่ควร ยิ่งทำยิ่งมีหนี้สิน ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีอุปกรณ์ที่สะดวกสบาย และเก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็ว แต่ราคาข้าวก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้ชุมชนบ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งกลุ่มข้าวภูเขาไฟขึ้น
จริงเนาะเกิดจากพ่อเคยคิดนะว่า เราทำทำนา ทำนา ทีนี้เรากำหนดราคาข้าวไม่ได้ นะครับผมพอเราทำก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มข้าวภูเขาไฟโดยเอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็คือ แบรนด์ข้าวภูเขาไฟนี่แหละครับ
พอถึงคิวของเราก็เขาก็จะสั่งเอาข้าวมาสีที่โรงสีชุมชนนะคะ รายได้ต่อปี ก็ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
คือการการขายข้าวเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งเราเอาข้าวไปขายที่โรงสี หรือเอาข้าวไปแลกกับเงินที่โรงสี ขอแลกเปลี่ยนกับเงินที่โรงสี ซึ่งการไปแลกที่โรงโรงสีนั้น เราเขาเป็นผู้กำหนดราคาเปอร์เซ็นต์ต้นข้าว ต่างๆ เขาเป็นคนกำหนดราคาเอง แต่พอเรามาทำโรงสีชุมชนทำข้าวภูเขาไฟนี้ เราจะกำหนดราคาของเราเอง โดยจะซื้อต่างจากกว่า ต่างจากท้องตลาด หนึ่งถึงสอง บาทต่อกิโลกรัม คืออย่างนี้ครับ ชีวิตชาวนานี่ ตามตามที่ เคยได้ยินบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติจริงๆ เพราะมันปวดหลังปวดเอวมันก็ต้องปวดกระดูกอยู่แต่ แต่ชีวิตชาวนาเป็นชีวิตที่ทำอาหารให้คนอื่น รับประทาน
หลังจากที่ได้ทำข้าวภูเขาไฟ ก็ทำให้ชุมชนบ้านโคกเมืองมีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังมีหน่วยงานมาสนับสนุนข้าวภูเขาไฟให้เป็นที่รู้จักกันมาก
เยาวชนคนรุ่นหลังก็น่าสนน่าสนใจเข้ามาศึกษาได้กับ ชาวนาหลายๆคนทั่วๆไปก็ได้ครับ